ครับ สวัสดีครับ พบกับผม กับความท้าทายในการเป็น trader วันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องความกลัวและความโลภในการเป็น trader นะครับ ก็ว่ากันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วก็คือผมเปิดออเดอร์น้ำมันเอาไว้ ถ้าผมเปิด sell ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมปิดออเดอร์ไปครับ ปิดออเดอร์ไปที่หนึ่งจุดได้กำไรที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ดอลลาร์ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ ตอนนั้นเนี่ย ผมเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้ครับ นี่ผมทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว ตรงใต้แท่งนี้เลย พอจบแท่งปุ๊บผมเข้าออเดอร์ แล้วมันลงมาถึงนี่ครับ พอลงมาถึงนี่ปั๊บ นี่สิ แท่งนี้ครับ ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ จนมาเจอแท่งนี้ครับ นี่ครับ แท่งนี้ แล้วผมก็ปิดออเดอร์ไป นี่ปิดออเดอร์ไปตรงที่เส้นแดงนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ผมกลัวครับ กลัวที่ว่าจากที่เราเคยได้เยอะ นี่ครับ มันเคยได้ถึง แปดสิบ แปดร้อยสี่สิบสามจุด แต่แล้วมันสวิงกลับขึ้นมาอยู่ที่เนี้ย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ความกลัวมันเข้าความครอบงำครับ ผลสุดท้ายมันก็ทำให้ผมตัดสินใจที่จะปิดออเดอร์ไป แล้วมันก็ลงมาต่อครับ พอมันลงมาต่อปั๊บ ความโลภตามมาครับ ความคิดในใจว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงปิดออเดอร์ ทำไมเราไม่ยอมทำตามระบบ แล้วพอเห็นแท่งนี้ปั๊บ ความคิดที่คิดตอนแรกว่ามันน่าจะเป็นเทรนขาลง มันก็กลับมาครับ พอมันกลับมาเสร็จปั๊บ ความโลภบังเกิด ความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากเกินไปมันเริ่มบังเกิด ทำให้ผมเข้าออเดอร์ครับ พอผมเข้าออเดอร์ไปปั๊บ บอกตรงๆตอนแรกผมรู้สึก ไม่ใช่แล้ว พอรู้สึกไม่ใช่ผมตั้งใจจะปิดครับ แต่มันก็ยังมีความคิดมาแวบหนึ่งว่า ก็เออ ก็ไหนก็ตั้ง ตั้งไว้แล้วว่า buy stop เท่านี้ เราจะมีแผนการเท่านี้อย่างนี้อย่างนี้ ทำให้เราไม่ปิด ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าเราเล่นด้วยอารมณ์ ทั้งความกลัว ทั้งความโลภ แต่ก็ไม่ได้ปิด มาดูผลลัพธ์ของมันครับตอนนี้ นี่ครับ พอไม่ได้ปิดปั๊บ เจอกราฟดีดขึ้นไป หนึ่ง พันสามร้อยเก้าจุด แล้วก็ติดลบอยู่ที่ สิบสาม ดอลลาร์ตอนนี้ ท่านเห็นอะไรไหมครับ นี่คือบทเรียนจริง ของจริงไม่มีเฟคครับ ได้คือได้ เสียคือเสีย นี่คือสิ่งที่ช่องผมจะเสนอ ว่าการเทรดของจริงอ่ะ มันเป็นยังไง มันมีอารมณ์เข้ามาร่วมไหม และเมื่อเราใช้อารมณ์ในการเทรดแล้วมันเป็นยังไง ไม่มีแบบว่า โอ้โห โชว์แต่ตอนได้ แต่ตอนเสียไม่โชว์ เพราะผมเชื่อว่าทุก trader ทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามครับ มันจะต้องมีช่วงเวลาที่เสีย นี่แหละครับ ผมโชว์ให้ดูของจริงเป็นยังไง ตอนเนี้ย มันก็อยู่ที่เราแล้วแหละ ว่า เราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไง แน่นอนครับว่า วิธีแก้ปัญหาผมก็คือ โซน Recovery ที่ผมเคยบอกไป ซึ่งจริงๆผมก็ไม่อยากให้มัน ไปถึงในจุดๆที่ต้องเข้าออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งนะครับ แต่ทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้ เพราะมันมาถึงขั้นนี้แล้ว คราวนี้มันก็จะเสียเวลาครับ ทั้งๆที่ คุณมีโอกาสปิดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว แต่คุณไม่ทำ นี่ผมพูดกับตัวเองนะครับ ปล่อยให้มันยืดเยื้อไป ปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำ ผลสุดท้ายผลที่ออกมาก็เป็นแบบนี้ ดังนั้น เมื่อมันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น สิ่งที่เราสมควรทำก็คือ แน่นอนครับ เราต้องเก็บ จำ ไว้เป็นบทเรียน เพื่อที่ว่าครั้งหน้า เราจะไม่เกิดความผิดพลาดนี้อีก เป็นอันขาด บางครั้งความผิดพลาดแบบเนี้ยอาจจะทำให้คุณล้างพอร์ตได้เลยนะครับ กับการที่คุณไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ ไม่อยู่ในวินัย ใช้อารมณ์ในการเทรด ผมเชื่อว่าหลายๆครั้งครับ ที่ทุกคนล้างพอร์ตเพราะความรู้สึกนี้ ลองกลับมาดูนะครับว่ามันจริงหรือเปล่า มันรู้สึกตึงเครียดอยู่นะครับ พอเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดแล้ว ผลลัพธ์ที่มันออกมา มันก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้จริงๆ ทั้งๆที่เรารู้ แต่เราก็ยังจะฝืนทำมัน แต่ก็ต้องยอมรับแหละครับ มันเกิดขึ้นมาแล้ว ที่เหลือก็คือแก้ปัญหา ว่าเราจะวิธีแก้ปัญหายังไง ถ้าท่านใดที่กำลังเริ่มต้นกับการเป็น trader หรือกำลังศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ และต่อยอดไปสู่จุดที่จะประสบความสำเร็จ ทุกคนต้องผ่านจุดจุดนี้ครับ และท่านต้องผ่านไปให้ได้ด้วย ถ้าท่านผ่านไม่ได้ ท่านก็จะล้ม พอล้ม ทุกอย่างมันก็จะตามมา และสุดท้ายท่านก็จะจบกับอาชีพนี้ ทั้งที่ท่านใฝ่ฝัน ทั้งที่ท่านต้องการมีความหวังอะไรหลายอย่าง ในตอนเริ่มต้น แต่สุดท้ายท่านก็จะจบ ถ้าท่านไม่ยอมรับในบทเรียนแห่งความผิดพลาด แล้วนำมันมาแก้ไขให้มันดีขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้น จุดจบของมันก็เป็นที่รู้กันอยู่ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ก็อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ก็เป็นมนุษย์เนี่ยแหละ มันมีอารมณ์ มันมีหัวใจ มันมีความรู้สึก เอาเป็นว่าอยากให้บทเรียนครั้งนี้ทำให้ท่านได้รู้ได้เห็นอะไรนะครับ channel ของผมไม่มีเฟคครับ ไม่มีแบบว่ามาโชว์ผลประกอบการในช่วงที่ติดบวกอย่างเดียว ช่วงที่ติดลบ ได้คือได้ เสียคือเสีย นี่คือ ความเป็นจริงในอาชีพ trader ครับ หวังว่าท่านจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ และก็เช่นเคย ถ้าท่านใดที่ อยากจะลองมาเล่นในตลาดนี้ หรือได้เล่นแล้ว เพิ่งเริ่มต้น กำลังหาความรู้ หาประสบการณ์เก็บเกี่ยวและต่อยอดตัวเองอยู่ ขอให้ท่าน ประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านหวัง อย่างที่ท่านตั้งใจ แล้วก็สู้ไปด้วยกันครับ ผมก็ เป็น trader คนหนึ่ง ที่ ก็ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เก่งอะไร แค่อยากจะมานำเสนอ ความจริง กับอาชีพนี้ให้ท่านได้รู้ได้เห็น และอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ และทำให้เราผิดพลาด สำหรับวันนี้ ก็ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าไม้นี้จะเป็นยังไง ผมจะแก้ปัญหาด้วยวิธีแบบไหน ก็ขอให้ท่านติดตามดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ